คู่ชิงชนะเลิศครับระหว่างราชนาวีพบทหารอากาศครับ โยชิชงสวยครับ โอ้ ลูกนี้ โดนแขนครับสายสั่งตาย เสิร์ฟลูกแรกไม่ข้ามครับ
เรือได้แต้ม
แต่สีเหลืองไปเนี่ย
เรือ
โอ้โห
ได้แต้ม
โอ้โห น้องเชียร์ โอ้โหอุตส่าห์ไปงัดมาครับ
ได้แต้ม
ราชนาวีเสิร์ฟ โอ้โหสิริวัฒน์สาขาแตกครับ
2-3
สายสั่งตายเสิร์ฟยอด เชียร์ โอ้โหโดนหัวโยชิครับ
4-2
โยชิเปิดหลังเท้าได้สวยครับ
ได้แต้มได้แต้ม 3-4
สายสั่งตายโอ้โหพลิกเน็ตลงสวยงามครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
เจ้า ฟิวจิรศักดิ์ผักบัวเงิน ถึงกับชะงักครับ จ้องจะรับอยู่แล้วครับแต่ว่าลูกมันพลิกเน็ตครับ
เท่า
ราชนาวีเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม 5-4
ทอเสิร์ฟครับ5-4โอ้โหเชียร์พุทธินันเปิดได้ครับ
กองทัพเรือได้แต้ม
อยู่ที่5 เท่าครับเป็นทางด้านราชนาวีเสิร์ฟ โยชิเปิดสวยครับ เอาติดเกี่ยวโอ้โหล้นครับ แต่ยอดครับ
ได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีครับ
แต้ม
สายสั่งตายครับเสิร์ฟพลิกเน็ตครับ ลูกหนึ่งพลิกเน็ตฝั่งขวาลูกหนึ่งพลิกเน็ตฝั่งซ้ายครับต้องยอมเลยครับ สกอร์อยู่ที่5-7ราชนาวีเสิร์ฟ เอา เสิร์ฟกินเหมือนกันครับ7-6ครับ โอ้ยเชียร์สวนสยามแตกครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
6-8ครับราชนาวีเสิร์ฟ เอาเสิร์ฟพลิกเน็ตเหมือนกันครับ8-7ครับ ดิวศิริวัฒน์
กองทัพเรือได้แต้ม
8 เท่า ลูกออกครับ
ทัพอากาศได้แต้ม
9-8 ครับ ฐานอากาศเสิร์ฟ เชียร์วุฒินันท์เปิดซ้ายได้ครับ ยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่ ยังอยู่ครับลูกนี้ล้นหรือเปล่า ใครฟาวครับ
ทัพอากาศได้แต้ม
โอ้เป็นทางด้านเจ้าจิรศักดิ์ผักบัวเป็นฟาวครับ8-10ครับราชนาวีเสิร์ฟ หยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
11-8ครับทอเสิร์ฟ จบฟิลยังเปิดได้ครับ
เรือได้แต้ม
ราชนาวีเสิร์ฟ9-11โอ้โหโยชิเปิดสวยครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
ดิวศิริวัฒน์เสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟดีครับ
กองทัพอากาศได้แต้ม
9-13โอ้โหลูกนี้
กองทัพอากาศได้แต้ม
ขางตัวเตะได้สวยครับ 14-9 ฐานอากาศเสิร์ฟ
โอ้ยมันจะไม่เหลืออะไร
เชียร์เปิดได้สวยครับ
เรือได้แต้ม
10-14ครับราชนาวีเสิร์ฟ โอ้โหโยชิชงส้นครับ
เรือได้แต้ม
14-11ครับ ฐานอากาศเสิร์ฟ เชียร์เปิดไม่ดีเท่าไหร่
เรือ
เอายังล็อกได้ครับ
เรือได้แต้ม
ยังไม่ยอมให้เกมครับ โอ้โหโยชิเปิดซ้ายสวยครับ ยังอยู่ เอาแค่ข้ามไปก่อนครับโยชิรับลูกแรกได้สวย เอาติดเกี่ยวครับยังไง อาฟิวโอ้โห14-13ครับ สายสั่งตายลูกนี้
ครับ ฐานอากาศได้แต้ม
กรรมการขานว่าลงครับ ทางด้านราชนาวีขอ challenge ครับ ผล ลงครับ
ได้แต้มของภาคสถาตีครับตะกร้อนะครับ